เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้อยู่ผมคุณจุฑาครับวันนี้อยู่เกม Five Nights at Freddy's ภาคสามนะครับ part สุดท้ายแล้วนะครับผม ต่อไปนะคงอาจจะไม่มีเกมนี้มาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอาจพาภาคนี้อาจจะเป็นภาคสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าผมอืมเดี๋ยวค่อยพูดท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวค่อยพูดท้ายคลิปแล้วกันนะหลังจากผ่านคืนนี้ไปได้อะนะครับผมอ้ายคืนไหนห้าเที่ยงคืน
Hello, hello. Um, this is just a reminder of company policy concerning the safe room.
โอเค ตอนนี้ยังไม่มีเสียงอะไรนะ เพราะฉะนั้น ผมจะมาเช็ค กล้อง
Safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
เอามาอยู่ กล้องสิบนี่หว่า โอเค เฮ้ย อยู่กล้องสิบเรา ปิดไว้เลย
This is not a break room, should not be considered a place for employees to hide
มันเดินแล้วใช่ไหม มาเดินแล้ว
and or congregate.
กลับมายังกลับมาแล้ว โอเค กลับมามองกล้อง
And under no circumstance
โอ
should customer ever
้ ภาคนี้ บอกเลยว่า
be taken into this room and out of the main show area.
เช็คกันยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ อ้าวไปแล้ว
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved and would like to remind employees
ด้วย เอา audio error แป๊บหนึ่ง เลยนะ audio error นี่เป็น สิ่งที่สำคัญมากเลย
costume is not safe to wear under any circumstance.
นะครับ เพราะว่า เป็นสิ่งที่สำคัญ สุดๆเลย เพราะว่ามัน
Thank you, and remember to smile.
มันช่วยล่อ
You are the face of Freddy Fazbear.
ล่อไอตัวนี้ไปได้นะ ไอพี่ต่ายเนี่ยโอเคพี่ต่ายกลับมาแล้วนะคาเมล่ายังพอเข้าใจนะครับกล้องมันดับเราสามารถแบบกดกดเลยก็ได้นะ กดแบบเปิดกล้องดูแป๊บ
Hello.
วิดีโอเลยเดี๋ยวเอานี้ก่อน audio audio เสร็จก็คาเมล่าต่อเลย เสร็จยัง เสร็จยัง เสร็จแล้ว โอเคอ๋อมันอยู่กล้องสิบโอเคได้อยู่ เดินยัง ยังไม่เดินนะ นี่มันเสียงอะไรวะ เสียงมันคนเดินเลย เอ้ย เอาปิดกล้องก็ได้เหรอ
Hello.
เอ้า เอาปิดกล้องก็ได้เหรอวะ What?
Hi.
เอ้ย เข้าท่อมา ปิดไว้ก่อน ไอ้หนู มึงจะเข้าท่อเหรอ ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ลงไปแล้ว ลงเสร็จยัง มันเดินแล้วเนี่ย โอ้โห ventilation error อีก จบแล้วไอ้เหี้ย แม่งมาเป็นแพ็คคู่ เปลี่ยนกล้องหนี
Hi.
ไม่มาเลยวะ มันอยู่ไหนของมันวะ โอ้ อีพี่ตายมันอยู่ไหนวะ โอ้ไอ้เหี้ยพี่เป็ด อืมกูเปิดกล้องกูก็ตายแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหพี่เป็ดมึงก็มีตัวตนเหรอเนี่ย กูไม่น่ารอดหรอกเออ โอ้มันพังง่ายเกินไปไหมอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยพังง่ายเกินเปิดมาก็ error แล้วอ่ะ Ventilation นี่มันหมายถึงอะไรวะ ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นนะหมายถึงแบบมันเป็นระบายอากาศก็จริงอะแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงพังได้ไง error
Hello.
โอ้ยไอเด็กเป็ดมาได้ไง โอ้นี่อันนี้ขี้โกงนะอันนี้มึงขี้โกงกูแล้วกูยังไม่เห็นหน้ามึงเลย เข้าท่อไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้ว กูตาย มันคือมันคานลงท่อเว้ยคานลงท่อคานขึ้นท่อไม่รู้มันจะขึ้นทำไมแล้วมันจะลงทำไมเหมือนกัน มันเร็วกว่าเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอ้ย audio error แล้ว พังเร็วชิบหาย ร้านนี้ไม่ค่อยมีคุณภาพเลยฮะ เข้าท่อมาไหม จักมันอยู่ไหนอีพี่ตาย อีพี่หมี Audio error Oversaturation ก็ error อืม กูเหงื่อไหลท่วมตัวกูแล้วเนี่ย เร็ว ขอเร็วๆขอเร็วๆ เสร็จยัง เฮ้ยมันอยู่ห้องสิบห้องเก้า ล่ากมาห้องสิบ ได้แล้วแล้วกล้องเออสิบสี่ได้อยู่ แม่งมาเดินไปแล้ว กดเร็วๆกดเร็วๆล่อนะล่อมา Audio error camera ขันพังช่างแม่งเลยล่อมา เฮ้ยเข้าท่อมา โอเคเข้าท่อสิบสี่ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ โอเคโอเค โอเคนะโอเค โอ้ยตีห้าแล้ว โอเคมากล้องสิบโอเค วิดีโอ error แต่มันยังไม่เดินนะมันยังไม่เดินมันยังไม่เดิน เดินละกดเลย อุ้ยอีพี่หมาอือ แม่งมาได้ไงวะอีพี่หมาเนี่ย พี่หมาเลยจะเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้ อีพี่เป็ดด้วยเหรออีพี่เป็ดก็มาจากไหนไม่รู้แม่งเอ๋ย ยังไม่ได้ยินเสียงเท้ามันขยับไม่ได้เสียงเข้าท่อ ก็หมายความว่ามัน มันอาจจะอยู่ที่ไหนที่หนึ่ง
Hello.
มากลับมา ขอกลับมาขอกลับมา โอเคกลับมาแล้ว โอ้ ขอละขอละ ยังไม่เดินนะยังไม่เดินไปยังไม่เดินไปตีห้าแล้วตีห้าแล้ว โอ้ ไปแล้ว รอมันกลับมา โอ้หกโมงเช้าวู้กูชนะเกมเฮียนี่ได้แล้ว yes yes กูจะได้เลิกเล่นเกมมึงจะสิไอ้เวน มาอีกแล้ว อ้าวเฮ้ยรอบนี้กูเล่นเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้ โอ้เราเล่นเป็นเด็กไอ้นั่นนี่หว่าเด็กที่ผมเห็นใน ไอ้น่ะในภาคสองอ่ะ แล้วทำไมน้องมันเป็นอย่างนี้วะ อันนี้คือแขนเหรอ ไม่รู้แต่มันไหลมาจากตาก็น่าจะน้ำตาไหม น้องเดินมา ปึ๊บ แล้วไงต่อเดินขึ้นไปด้านบนเหรอเพราะว่าตอนเราเดินโอ้นี่ไง เฮ้ยไอ้คนสีม่วงเฮ้ยรถชนมันได้เฮ้ยมาดิ เอ้ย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 เอามาดิมันแล้วมึงมันมือกูแล้วเออมา เอาดิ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 เอ้ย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 เอาดิเอาดิเอ้ยกลัวเราเหรอกลัวเราเหรอเอ้ยเอ้ยอะไรวะ อ้าว มันไปสวมชุด ชุดพี่ต่ายนะ อุ้ย อู้อะไรอ่ะ โอ้ เลือดไหล อ๋อน้องแกเป็นผีเหรอ อ๋อ โอ้ อ๋อพี่ต่ายไอพี่ต่ายตัวเมื่อกี้มันมันคือไอ้ไอ้คนสีม่วงเหรอหรือยังไง เพราะมันสวมชุดพี่ต่ายอ่ะแล้วมันก็ ไม่รู้ว่าโดนอะไรตาย bad ending bad ending ด้วยเหรอ bad ก็ bad ดิไม่ขอเอากู๊ดได้ไหมเรียบร้อยครับ Extra โอ้ โอ้ อ๋อนี่ไงมันบอกอยู่นี่ไงอยู่ตรงนี้ อันนี้ Springtrap นะครับ เป็นตัวหลักอันนี้ Phantom Phantom Foxy Phantom บี บี Phantom Chica Phantom Freddy แล้วก็ Phantom อ่าเนี่ย Puppet อ๋อ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับผมว่าจะเป็นเกมอะไรส่วน Five Nights at Freddy's เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะไม่เล่นอีกแล้วนะไอ้ภาคสี่ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะซื้อมาเล่นหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับภาคสามเนี่ยผมจบไว้เพียงเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอเกมใหม่ นะโอเคนะต้องเข้าใจผมด้วยนะ ผม ผมไม่รู้เหมือนกันขนาดภาคสามยังเป็นอย่างนี้เลยอะภาคสี่จะเป็นยังไงต่อวะเนี่ยไม่เอ้ยอาการสงสัยเกิดขึ้นอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวภาคสี่มันก็ อาจจะมีตามมาอาจได้คำว่าอาจอาจจะมีตามมา โอเคไหมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ เชา